ผมมาพ้อเห็ดนี่ครับพี่น้อง หลายอยู่เด้ครับ ผมจะให้เบิ่งครับ นั่นครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกตูมมันครับ นั่นพี่น้องสองดอก ดอกตูมมันนี่หลายอยู่ครับ ทั้งนี้ก็แม่นเด้พี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ นั่นครับ บ้านผมฮ้องว่าเห็ดดินครับผม เอาไปแกงผสมกันครับเห็ดปวกที่ได้ครับ จักเล็กจักน้อย เดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ผมพาเก็บครับ นี่ครับ ดอกสวยอยู่เด้ครับผม อันใดดอกมันใหญ่ๆ จังเอาครับ ดอกมันน้อย พี่ฟังพี่ครับ หัวมันกับกระตุ่มขึ้นมาครับ เอาไว้ก่อนครับผม บ่ทันเอาดอกครับ โอ้ ครับ ผมจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันครับผม ย่านเหยียบดอกมันอยู่ครับ <laughs> ย่านเหยียบดอกมันหักครับพี่น้อง นี่มันเป็นต้นยางครับพี่น้อง ต้นยางครับ ปกติแล้วแถวนาผมจะบ่ค่อยมีต้นยางหลายต้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นกุงครับ ได้การครับผม <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับที่ได้ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง